อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
ปิ๊กมาช่วงอู้จ๋าสนทนาในรายการเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือเจ้าคุณผู้ชม ต้องบอกว่าเป๋นแหมนึ่งเรื่องตี้เฮาก็ตื่นเต้น
แม่น
เนาะ แล้วเฮาก็ใค่ฮู้นะเจ้าคุณผู้ชม เป๋นสิ่งตี้มีเรื่องราวดีกว่า
เจ้า
เนาะคุณผู้ชม ถ้าอู้เถิงเรื่องของสะพานจันทร์สมอนุสรณ์ เหมือนตี้อู้กับออมสิน ฮู้ก่อว่าอยู่ตังใด
อยู่ตังใดบ่ฮู้
จื้อบ่ค่อย
จื้อบ่คุ้นเลย
เอ๊ะ หรือว่าเป๋นสะพานตี้เปิ้นแป๋งขึ้นมาใหม่ หรือว่าอะหยังจาใดแต่ถ้าอู้ว่าขัวแขก
เนาะ อ๋อ เลย คือฮู้เลยอยู่ตรงไหน
อยู่ใก้ๆ เฮาละแต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามีเรื่องราว
เจ้า
มีความเป๋นมาตี้น่าสนใจ๋ตวยนะเจ้าคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะได้มาอู้จ๋ากั๋น เพราะเปิ้นจะมีก๋านจัดงานรำลึกสะพานจันทร์สมอนุสรณ์ ขัวแขกถือเป๋นสะพานแห่งความรัก และก็ก๋านให้อันยิ่งใหญ่ วันนี้ต้อนรับหนึ่งท่านเจ้าตี้จะมาอู้จ๋ากับเฮา ทางด้านของรองศาสตราจารย์ ดร.ระวี ลงกานีเจ้า เป๋นผู้แทนทายาทคุณยายจันทร์สม โกศลาภิรมย์ อยู่ในรายการกับเฮา สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ น้องออบกับน้องออมสินนะครับ
เจ้า
ครับ
ยินดีเจ้า ตี้เกริ่นบอกไปถูกต้องเลย ทุกคนต้องตื่นเต้นอะ
ครับ น่าตื่นเต้นมาก แล้วก็มีความเป็นมาที่น่าสนใจครับ เจ้า จึงอยากจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ครับ
คือบางคนบอกก็ก๋ายไปก๋ายมา
เฮาก็บ่ฮู้จื้อแต๊ๆ ว่าเป๋นจาใด
ขัวแขก ขัวแขก เกยได้ยิน บางคนซ้ำฮ้ายกว่านั้นคือ อ๋อ เกยเดินมาละ
ไปผ่านมาแล้ว ใจ๊งานมาแล้ว
เกยใจ๊งานมาละ ครับ แต่ยังบ่ได้ฮู้เถิงความเป๋นมาเป๋นไปเจ้า
ครับ
อันถามก่อนเลยว่าสะพานนี่เนาะ
ครับ
มันเริ่มต้นจาใด สำคัญจาใด ความเป๋นมาเป๋นไปจาใด
ครับ
เล่าหื้อเฮาได้ฟัง
มีหลายแง่หลายมุมที่น่าสนใจนะครับ ที่อยากจะมาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับ ในด้านของเรื่องของประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับก็ขอเล่าไปย้อนกลับไปในตอนประมาณปี
เจ้า
2420 กว่าๆ เนี่ยเนาะ
2420
ครับ อันนั้นเป็นยุคแรกเนาะ เจียงใหม่ก็ยังบ่มีสะพานเตื้อ
เจ้า
สะพานเนี่ยสร้างขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะครับ แต่ว่าสะพานตอนนั้นที่สร้างขึ้นมาบ่ได้เหมือนตอนนี้ที่เราเห็นนะครับ
เจ้า
เป็นสะพานเป็นไม้สัก
บ่เป๋นปงเป๋นปูนอย่างสักอย่าง
ขนาดใหญ่ เป็นสะพานไม้สักครับ ใช่ครับ สะพานขนาดใหญ่ ตอนนั้นเนี่ยคนสร้างช่วงแรกๆ นะครับ ก็เป็นกลุ่มมิชชันนารีเนาะ ที่เปิ้นมาเผยแพร่ศาสนาในเมืองเจียงใหม่เฮาเนี่ยนะครับ เปิ้นก็สร้างสะพานอันนั้นมาก็ใจ๊นะครับ แต่สะพานตอนหลังก็พังลง
เจ้า
เพราะอะหยังครับ เพราะว่าเจียงใหม่เฮาเนี่ยมีการค้าขายโดยการขนส่งไม้ซุงเนาะ นะฮะ ล่องน้ำซุงเนี่ยจากตางเหนือเนี่ยไปตางใต้นะครับ
เจ้า
เฮานึกภาพสมัยก่อนเนี่ย เฮาบ่มีการขนส่งในทางบกเนี่ยนะครับ ทางน้ำเนี่ยถือเป็นการขนส่งที่ดีที่สุด
เรืออย่างเดียวเลย
ครับ เจ้า ไม้ซุงขนาดใหญ่ครับ ที่ทำให้สะพาน ตอนนั้นเปิ้นฮ้องว่าขัวชีกนะฮะ สะพานตอนแรกเนาะ ฮ้องว่าขัวชีก เป็นมิชชันนารีที่มาสร้าง
เจ้า
สะพานก็ถูกไม้ซุงขนาดใหญ่เป็นร้อยต้นเนี่ย
เจ้า
ทำให้สะพานพังลง
อ๋อ
นะครับ จาวบ้านเปิ้นก็ประสบกับความเดือดร้อนนะครับ บริเวณนั้นมีชุมชนตี้น่าสนใจหลายชุมชนนะครับ
เจ้า
มีชุมชนตังกาดหลวง
เจ้า
กาดต้นลำไยเนาะ
เจ้า
บ่าเดี่ยวก็จะมีกาดดอกไม้เพิ่มขึ้นมาแหมนะครับ
เจ้า
แหมฝั่งนึ่งก็จะมีชุมชนวัดเกต
เจ้า
มีวัดเกตการาม
อ๋อ ก็คือเชื่อมกั๋น
ใช่ ครับ
คือเปิ้นไปมาหาสู่กั๋นได้
แม่นครับ
ด้วยขัวอันนี้แหละ
ครับ
และวันดีคืนดี
สะพานบ่มีแล้ว
บ่มีแล้ว ครับ โละไปเหียละ
ครับ นั่นนะครับ ชาวบ้านก็เดือดร้อน จริงๆ มีวัดซิกข์ตวยนะฮะ วัดของคนอินเดีย เปิ้นฮ้องว่าวัดซิกข์อยู่บริเวณนั้นตวย นอกนั้นก็
คุณสมาเต๊อะเจ้า นี่ภาพนี่เก่าแก่ขนาดเลยเนาะ
ใจ้ครับ อันนี้เป๋นสะพาน อันนี้เป๋นฮูปตี้ต๋อนตี้เปิดสะพานเป๋นครั้งตี้สองนะครับ ต๋อนนั้นหลังจากบูรณะ อันนี้เป๋นแบบใหม่แล้วครับ ใจ้ครับ พอหลังจากตี้ขัวครับ พัง อันนี้เป๋นขัวแตะ
อันนี้เป๋นอันแรก
เป๋นขัวแตะ อันนี้เป๋นแหมอันนึ่งตี้สร้างขึ้นมาหลังจากตี้ขัวฉีกนั้นพังไปเนาะ เปิ้นสร้างสะพานเป๋นอันเนี้ยนะฮะ ขัวฉีกตี้ว่าเนี่ยนะครับ
อันเดียวขอหยุดตรงนี้สักกำเต๊อะเจ้า อ๋อ
ใจ้ครับ อันนี้เป๋นสะพานในยุคแรกๆ ตี้สร้างขึ้นมานะฮะ จะเห็นได้ว่าโครงสร้างก็เป๋นไม้เนาะ
เป๋นไม้หมดเลย
ก็ดูถาวร งาม
แต่งามนะเจ้า
ใจ้ ใจ้ มีความงามมากนะ แต่ว่าด้วยความเป๋นไม้เนาะ ก็ถูกไม้สูงอย่างนะครับ แล้วสมัยก่อนเนี่ย น้ำก็ถ้าจะนักเนาะ นะครับ น้ำก็ถ้าจะแฮงตวย
ปัดไปปัดมา
ใจ้ แล้วมาเป๋นขัวแตะอย่างตี้เห็นในฮูปตะกี้นี่นะครับ ขัวแตะนี่เป๋นสะพานชั่วคราว สานด้วย เปิ้นฮ้องว่าขัวแตะ
เจ้า
นะครับ ขัวแตะก็คล้ายๆ กั๋นนะ พอมีน้ำพัดมาเนาะ
เจ้า
ก็พังไปเหมือนกั๋นนะฮะ ทีนี้ก็ขอเล่ามาถึงเรื่องของคุณตาตี้เป๋นคนสร้างสะพานนะครับคุณตาตี้สร้างเปิ้นก็ฮ้องว่าคุณตาโมตีรามโกรานา
เจ้า
หรือว่าจื้อไทยเปิ้นคือมนตรีโกศลาภิรมย์นะครับ ภรรยาเปิ้นคือคุณยายจันสมโกศลาภิรมย์ ซึ่งเป๋นคุณตาคุณยายของผมเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ครับ คุณตาคุณยายเนี่ยเปิ้นก็เห็นว่านะครับ สะพานเนี่ยมันพังไปทุกทีเมื่อถูกน้ำหลากนะ
เจ้า
แล้วคราวนี้ต๋อนคุณยายเปิ้นเสียชีวิตไปเนี่ยนะครับ ต๋อนปี๋ 2507 เนี่ย คุณตาโมตีรามเนี่ยนะครับ
เจ้า
เปิ้นก็ภาวนาว่าอยากจะทำบุญสร้างสะพานนี้ขึ้นมานะครับ เจ้า เพื่อเป๋นที่ระลึกนะครับ แล้วก็เป๋นอนุสรณ์สถานหื้อคนทั่วไปได้ใจ๊งานได้ตวย ก็เลยเป๋นที่มาของการสร้างสะพานนี้ในปี๋ 2507 นะครับ
เจ้า
แล้วก็เสร็จต๋อนปี๋ 2509 นะฮะ
2
2 ปี๋
ใจ้ เฮาก็ใจ๊สะพานอันนั้นมาเรื่อยๆ นะครับจ๋นเถิงประมาณปี๋
เจ้า
2550 มันก็พังชำรุดลงไปแหมนะครับ
ต๋ามกาลเวลา
ต๋ามกาลเวลา เจ้า ใจ้ ทีนี้ทางเทศบาลเปิ้นก็บูรณะขึ้นมาใหม่
เจ้า
แล้วก็มีก๋านเปิดใจ๊สะพานนี้แหมครั้งนึ่ง ต๋อนวันตี้ 14 สิงหาคม อันนี้ปี๋ 2559
เจ้า
ฮูปตี้เฮาหันตะกี้นี้นะครับ
คือในปี๋
ในปี๋ 59 ใจ้ อันนั้นก็มีพิธีเปิดแหมครั้งนึ่งนะครับ
เจ้า
เจ้า
อันนี้คือคุณค่าในเรื่องของประวัติศาสตร์
ปี๋ 59 นี่เป๋นปูนแล้วเนาะ
เป๋นปูนแล้วครับ เป๋นปูนแล้วฮะ เป๋นปูนปนแล้วครับ เป๋นสะพานค่อนข้างจะถาวรนะครับ อันนี้เป๋นในแง่ของประวัติศาสตร์นะ แต่ผมคิดว่าคุณค่าที่สำคัญและเป๋นความหมายของสะพานนี้นะครับ มันคือคุณค่าที่มันเกิดมาจากใจ๋ของคุณตาโมติราม ซึ่งเป๋นความฮักนะครับ บ่ฮู้น้องออมสินเกยได้ยินว่าเปิ้นจื้อว่าสะพานแห่งความรักก่อครับ
เหมือนจะเกยได้ยิน แต่วันนี้น่าจะได้ยินชัด
เนาะ
เนี่ย อันนี้คือตี้มานะครับ ว่าคุณตาโมติรามเปิ้นมีความฮักต่อภรรยานะครับ
ต่อคุณยาย
คุณยายจันทร์สมของเปิ้นนะครับ ทีนี้ความฮักอันเนี้ยผมคิดว่ามันขยายขอบเขตไป บ่ใจ้แค่ฮักกับภรรยาของเปิ้นอย่างเดียวนะครับ เปิ้นเห็นคนในบริเวณชุมชนเนี่ยประสบกับความลำบากเดือดร้อนในการเตียวข้ามฟากไปข้ามฟากมานะครับ ไปวัดตวยนะครับ จริงๆ เปิ้นก็มีวิธีการข้ามฟากต๋อนบ่มีขัวแตะเนี่ยนะครับ
เจ้า
ก็ใจ๊เรือ <coughs> นั่งเรือล่องเรือข้ามฟากไปเนาะ จ่ายก้าเรือ 50 สตางค์เนี่ยครับ
มันก็บ่ได้อยู่ดี
ใช่
มันบ่เต้าตังบกเนาะ
ใช่ครับ ต้องถือปิ่นโต ต้องถือขัวไปวัดไปวานะครับ บ่สะดวกนะฮะ อันเนี้ยก็เลยเป๋นตี้มาว่า เปิ้นนอกจากฮักในภรรยาของเปิ้นคุณยายจันทร์สมแล้วเนี่ย ก็เป๋นความฮักต่อชุมชนนะครับ ต่อบริเวณตี้เปิ้นอยู่ตรงนั้นตวยครับ อันนี้เลยผมคิดว่าเป๋นคุณค่า แล้วก็เป๋นความหมาย
เจ้า
ตี้สำคัญของความฮัก
มันยิ่งใหญ่แต๊ๆ คือฮักกั๋นเฮามอบหื้อกั๋นได้ตี้เปิ้นหื้อกับคนอื่น
คนอื่น ชุมชนตวยนะครับ
กึ๊ดเถิงคนอื่นตวยอีก
ใช่ครับ
ความฮักก็เลยสร้างสะพานจื้อว่าจันทร์สมอนุสรณ์ คือจื้อคุณยายมาตั้งเป๋นจื้อสะพานเลย
ใช่ครับ
ยาย บ่าก่อนถ้าบ่มีสะพานก็เธออยู่ตังปุ้น ฉันอยู่ตังเพ
แม่น
ก็ผ่อกั๋นไป
เอิ้นกั๋นไป
ได้ก็
แม่นนะฮะ ครับ
เออ ไปมาหาสู่กั๋นก็บ่ได้ เจ้า อันนี้คือเป๋นคุณยายนะเจ้าเนาะ
ใช่ครับ คุณยายนี่คือคุณยายจันทร์สม แม่นละครับ
คุณยายจันทร์สมเนี่ยนะเจ้า แล้วขัวแขกอี้ละเจ้า
ครับ
เปิ้นฮ้องขัวแขก ขัวแขกนี่คือเริ่มมาจาใดเจ้า
คือตี้มาก็คงเป๋นเรื่องของคุณตาโมติรามเนาะ เปิ้นเป๋นคนฮินดูนะครับ เป๋นคนอินเดียนะฮะ อพยพมาจากอินเดียนะครับ แล้วก็มาตั้งรกรากอยู่ตี้นี่นะครับ คุณตาโมติรามก็จะเป๋นตี้ฮู้จักกับชุมชนตรงนั้นนะฮะ เป๋นแขกนี่เนาะครับ แล้วก็พอเปิ้นสร้างสะพานขึ้นมาเนี่ย สะพานอันนี้เนี่ยก็เลยมีจื้อว่าขัวแขกนะครับ อันนี้เป๋นตี้มานะครับ จริงๆ แล้วเนี่ย ความเป๋นขัวแขกเนี่ยก็มีความสัมพันธ์กับเรื่องของชุมชนชาวอินเดียตี้มาอยู่ตรงนั้นนะครับ
เจ้า
ต๋อนคุณตาเปิ้นสร้างสะพานเนี่ย เปิ้นก็เป๋นหัวเรี่ยวหัวแรงในก๋านสร้างเนาะ
เจ้า
ต๋อนนั้นเข้าใจ๋ว่าใจ๊เงินประมาณ 200,000 ในก๋านริเริ่มสร้างนะครับ แต่เปิ้นก็เอาเงินระดมทุนจากคนอื่นนะ คือจ้วยกั๋นฮอมปอย แต่ว่าเปิ้นเป๋นคนนำนะครับ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์กับชุมชนชาวอินเดียเนี่ยจึงเป๋นตี้มาตี้สำคัญตี้ทำหื้อสะพานอันนี้เนี่ยฮ้องว่าขัวแขกนะครับ เจ้า แล้วก็จะเห็นอันตี้สำคัญตี้เป๋นประจักษ์สำคัญอันนึ่งก็คือว่าตี้สะพานมีป้ายตี้เป๋นภาษาอินเดีย เจ้า อยู่ตี้นั่นนะครับ ก็คงมีบ่กี่ตี้ในเมืองไทยเนาะ เจ้า ครับ ตี้มีป้ายของอนุสรณ์สถานตี้เป๋นภาษาอินเดีย ฮ้องว่าภาษาปัญจาบีครับ
อ๋อ คุณผู้ชมใผตี้เดินไปเฉยๆ แล้ววันนี้ไปหยุดผ่อเหียเน่อ
ครับ ลองไปดูนะครับ มีป้ายภาษาปัญจาบีอยู่ แล้วก็ท่านทูตนะครับ ท่านกงสุลอินเดียเนี่ย
เจ้า
เปิ้นก็บอกกับผมว่าเนี่ย ถ้าท่านทูตอินเดียคนไหนที่มาเมืองไทยนะครับ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยต้องมาดูที่สะพานนี้ ต้องมาเห็นที่สะพานนี้ เพราะว่า มันเหมือนเป็นตัวแทนของความสัมพันธ์นะครับ เจ้า ระหว่างชุมชนชาวอินเดียกับชุมชนไทยนะครับ คนอินเดียเนี่ยเปิ้นจะฮู้สึกว่าอันเนี้ยเป๋นก๋านตี้เปิ้นได้ตอบแทน
เปิ้นได้แป๋ง เปิ้นได้เยียะหยังหื้อ
ได้ตอบแทนกับสังคมตี้เปิ้นได้ใช้ชีวิตอยู่ครับ
เจ้า คุณผู้ชมเจ้า ฟังก๋านเล่าเรื่องราวเนาะ ประวัติก็เมินละนะเจ้า ตั้งแต่ โอ้ ตั้งแต่ปี๋
150 กว่าปี๋นะฮะ เอาเข้าต๋ามนั้นเนาะ
อย่างยาวนานละ เฮาก็ได้ใจ๊ประโยชน์จากขัวแขกแต๊ๆ เลยนะเจ้า คุณผู้ชม วันนี้ตี้เฮาได้มาอู้กั๋น เพราะฮู้มาว่ากำลังจะมีก๋านจัดงาน
ใช่ครับ
เป๋นงานรำลึกนะเจ้า ครับ ก็บ่ได้จัดมาหลายปี๋แล้วเนาะ
ครับ
งานตี้จะจัดขึ้นนี่เฮาจะจัดบ่าใด เป๋นงานอะหยังจะใดเจ้า
เฮาจะจัดงานเป๋นงานทำบุญสะพานขึ้นมาในวันตี้ 14 สิงหานี้นะครับ 14 สิงหาวันจันทร์ตี้จะถึงเนี่ยครับ เป๋นวันหยุดชดเชยนะครับ
เจ้า
ต๋อนเมื่อเจ๊านะครับ เป๋นงานก๋านทำบุญนะครับ หลังจากตี้เฮาเกยทำบุญครั้งแรกก็ต๋อนสร้างสะพานนะครับ ปี๋ 2509 เจ้า อันนั้นอาจจะเรียกว่าเป๋นก๋านทำบุญในครั้งแรกเนาะ
เจ้า
แล้วก็มาทำบุญครั้งตี้สองก็คือต๋อนตี้เปิดสะพานใจ๊หลังจากตี้บูรณะขึ้นมาครับ อันนั้นปี๋ 2559 วันตี้ 14 สิงหาเหมือนกั๋นครับ
อ๋อ
คราวนี้ก็จะเป๋น 14 นะ สิงหานะครับ
ตั้งใจ๋เลยก่อเจ้า หื้อเป๋นวันเดียวกั๋น
ครับ จริงๆ เป๋นความตั้งใจ๋ของลูกสาวของคุณตาโมติราม คือคุณแม่ของผมเนี่ยนะครับ เจ้า เป๋นความตั้งใจ๋ว่าในวันตี้ 14 สิงหาเนี่ย เปิ้นอยากจะเข้าทำบุญสะพานนี้แหมครั้งนึ่ง หลังจากตี้บ่ได้ทำมาเมิน ต๋อนนั้นเฮาติดปัญหาเรื่องโควิดกั๋นเนาะ
เจ้า
นะ ก็เลยยังบ่ได้ทำบุญกั๋นมาเมิน
เจ้า
เพราะฉะนั้น 14 สิงหาเนี่ยก็เป๋นก๋านทำต๋ามเจตนารมณ์ของเปิ้นนะครับ
เจ้า โอ้ อันนี้ก็คือก๋านจัดงานเนาะ
บอกว่ามีพระภิกษุสามเณร 89 รูป
ครับ
ทำไมถึงต้องเป๋น 89 รูปเจ้า
นะ อันนี้ก็เป๋นตี้มานะครับ เพราะว่าคุณแม่วันดีตี้เป๋นลูกสาวของคุณตาโมติรามกับคุณยายจันทร์สมเนี่ยก็เปิ้นเสียชีวิตต๋อนตี้เปิ้นมีอายุ 89 ปี๋ เฮาก็เลยใจ๊ตั๋วเลข 89 ปี๋เนี่ยเป๋นตั๋วแทนรำลึกถึงท่านนะครับ เจ้า โดยก๋านนิมนต์พระภิกษุสงฆ์นะครับ เดินบิณฑบาตจากฝั่งวัดเกตนะฮะ แล้วก็มีก๋านใส่บาตรบนสะพานนะครับ
อ๋อ
ข้ามฟากมาถึงฝั่งตลาดนะฮะ เจ้า วโรรส ตลาดดอกไม้เนี่ยนะครับ
โอ้ โอ้
คือบ่ใจ้ว่าเฮาอยู่ตังฟากใดฟากนึ่งรอใส่บาตร คือเฮา
ได้ตลอด
ตักบาตรบนสะพาน
ครับ ครับ ตักบาตร ยืนตักบาตรบนสะพาน พระก็จะเดินบนสะพาน หื้อเฮาใส่บาตรบนสะพานนะครับ
เจ้า
อันนี้ก็เป๋นภาพตี้อยากจะเห็นครับ จริงๆ แล้วเนี่ย อันนี้มาฟังจากคุณแม่เล่าเนาะ เจ้า ต๋อนปี๋ 2509 ตี้เปิดสะพานนะครับ ก๋านเปิดสะพานครั้งแรกเนี่ย ก็มีก๋านนิมนต์พระภิกษุสงฆ์มาเดินบิณฑบาตบนสะพานนะครับ คุณแม่ก็จะเล่าภาพนี้ให้ผมฟังอยู่ตลอดเนาะ ว่าเป๋นภาพตี้มีก๋าน บิณฑบาตของพระสงฆ์บนสะพานนะครับ
เจ้า
เฮาก็อยากให้เห็นภาพนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนาะ
เจ้า
เพราะฉะนั้นวันที่ 14 สิงหาเนี่ยก็จะเอาภาพนี้มาให้เฮาเห็นอีกครั้งหนึ่งครับ
เจ้า
ก็คือยกภาพในอดีตจะมาจัดวันจันทร์ที่ 14 สิงหานี้นะเจ้า
นี่ก็เหมือนเหมือนหื้อเฮาย้อนความทรงจ๋ำ ย้อนความฮู้สึกของทุกคนเหมือนกั๋น ถ้าถามดร. ระวีเป๋นก๋านส่วนตั๋ว ถ้าอู้เถิงขัวแขกกึ๊ดเถิงอะหยังก่อนเจ้า ถ้าในใจ๋เฮาเนี่ยเจ้า ภาพตี้เฮาอยู่ในใจ๋เฮาตลอด
ผมกึ๊ดเถิงอย่างตี้ผมเรียนหื้อฟังตะกี้นี้นะครับ ว่ามันเป๋นความผูกพัน ความสัมพันธ์ของคนนะครับ ในรูปแบบตี้งดงามนะครับ
เจ้า
แล้วก็ยิ่งใหญ่ขยายไปสู่ก๋านสร้างสาธารณสมบัติหื้อใจ๊
เจ้า
เป๋นก๋านถาวรนะครับ เฮานึกเถิงเวลาเฮาฮักใผเนี่ย เฮาก็อยากจะทำหื้อใผต๋อนเปิ้นมีชีวิตอยู่เนาะ แต่นี่พอเปิ้นเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ก็ยังสร้างสิ่งตี้เป๋นก๋านระลึกเถิงความรัก เจ้า อันนี้อยู่นะครับ แล้วก็เป๋นก๋านระลึกเถิงชุมชนตี้อยู่อาศัยตวย ผมคิดว่าอันเนี้ยมันเป๋นสิ่งตี้นึกเถิงอยู่ตลอดเวลานะครับ
ต๋อนน้อยนี่ ด็อกเตอร์วิ่งเล่น
เตียวบนหั้นตลอดครับ ไปวัดไปวาก็เดินไปตางนั้นตลอดนะครับ ก็เห็นป้าย
เป๋นตี้คุ้นเคยนะเจ้า
ก็เห็นป้ายคุณยายจันทร์สมเนี่ยอยู่ตลอดนะครับ
เฮาเป๋นลูกเป๋นหลาน เฮาก็ภาคภูมิใจ๋นะ
ครับ ครับ ภูมิใจ๋ แล้วก็พยายามจะทำหื้อดีต๋ามตี้เปิ้นเกยทำมาไว้เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป๋นพิธีตี้จะทำในวันตี้ 14 สิงหาเนี่ย
เจ้า
ก็เป๋นก๋านย้อนระลึกเถิงสิ่งตี้บรรพบุรุษเกยทำไว้นะครับ
เจ้า คือทุกอย่างคือมีสตอรี่มาตั้งแต่สะพานเนาะ เนาะ ขนาดทำบุญก็คือมีสตอรี่ว่า เอ้ย เป๋นจะใด ตี้มาตี้ไปจะใด เจ้า
นอกจากเรื่องของก๋านทำบุญตักบาตรแล้ว ในวันตี้ 14 เฮามีกิจกรรมอื่นๆ แหมก่อเจ้า
ครับ เฮาก็มีกิจกรรมนิมนต์พระภิกษุจ๋ำนวน 15 รูปเนาะ
เจ้า
ก็มาสวดเจริญพระพุทธมนต์นะครับ อันนี้ก็จะเริ่มเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ก็จะมีรองผู้ว่าราชการเชียงใหม่นะครับ ท่านศักดิ์ชัยนะครับ มาเป็นประธานนะครับ แล้วก็มีท่านกงสุลอินเดียนะครับ มีทางเทศบาลตี้มาในงานนั้นตวยนะครับ ก็จะเริ่มพิธีประมาณ 8 โมงครึ่งนะครับ
เจ้า
พอหลังจากพิธีสวดมนต์แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะการเปิดโรงทานเพื่อร่วมแบ่งปันอาหารให้กับชุมชนนะครับ จะมีอาหารหลายอย่างครับที่มาร่วมในโรงทานวันนั้นครับ
เจ้า ก็คือทุกคนสามารถไปร่วมได้เลยเนาะ
ได้เลยครับ
เจ้า
นี่เลยเนาะ จะอยู่ตี้ไหนตังใดได้ ต๋อนนี้นี่ยังโรงทานเองเนี่ย ถ้าเฮาอยากจะไปร่วม
ยินดีเลยครับ
ก็ได้แม่นก่อเจ้า
ยินดีเลยครับ ตอนนี้
สนใจ๋ก่อเจ้า
สนใจ๋ไปร่วมทาน <laughs> ร่วมรับประทาน
ได้โฆษณาให้ฟังเลยนะครับ มีอาหารหลากหลายเลยนะครับ มีโรงทานตี้เป๋นอาหารอินเดีย
เจ้า
เนาะ ไปชิมอาหารอินเดียในวันนั้นได้เลยนะครับ มีชาอินเดียนะฮะ
อ๋อ
มีครัวซองนะครับ เจ้า แล้วก็มีข้าวนึ่ง อาหารไทยก็มีนะครับ มีขนมด้วยครับ
จัดอยู่ตังใดเจ้า หมายถึง
โรงทานจะอยู่หน้ากาดดอกไม้ครับ เฮาจะตั้งเต็นท์กั๋นบริเวณหน้ากาดดอกไม้
ฟากตังเพ่ ฟากตังน้ำปิง
ครับ ฟากตังน้ำปิง พอลงสะพานจันทร์สมมาเนี่ย
เจ้า ก็จะเลี้ยวซ้ายเลย
เลี้ยวซ้ายเลย ใช่ครับ
ทั้งแถบ
ทั้งแถบนั้นก็จะเป็นเต็นท์ที่ทำบุญวันนั้นครับ
ยาวๆไปเลย โอ้ย งามแน่ๆ อะ
เนาะ แบบน่า กิจกรรมดีๆ นะเจ้าใผอยู่บริเวณใกล้เคียงก็สามารถไปได้เนาะ
ครับ
แล้วฟากตังวัดเกตเพ เฮามีกิจกรรมก่อเจ้า
ก็จะมีฮะ ก็จะทำฮ้องว่าเป๋นไวนิล เป๋นบอร์ดเนี่ยนะครับ เอาไว้หื้อถ่ายรูปกั๋นนะครับ
เจ้า
พอเฮาทำบุญพระสงฆ์ตรงนั้นเสร็จแล้วนะครับ ก็จะจวนท่านกงสุลอินเดียนะครับ จวนท่านรองผู้ว่านะครับ เตียวข้ามฟากสะพานมา เตียวมาด้วยกั๋นนะครับ เพื่อจะมาถ่ายรูป
เจ้า
นะ ตี้แบ็คดรอป ตรงฝั่งวัดเกต อันนี้ก็จะเป๋นไฮไลท์อันนึ่งนะครับ หลังจากพิธีทางสงฆ์เฮาเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
เจ้า คือสะพานนี้ต้องบอกว่ามีเสน่ห์ในตั๋วเอง เพราะว่าเตียวได้อย่างเดียว
ครับ ใช่ ใช่ เพราะว่าสะพาน
เตียวอย่างเดียว
ใช่ครับ
รถอะหยังก็บ่ได้ ใช่ อย่างสักอย่าง ก็คือต้องเดินเท่านั้น
ครับ ต้องเดิน
และก๋านเดินบนสะพานน่ะ มันก็จะได้เห็นเนาะ
ครับ
ได้เดินไปผ่อน้ำไป
ใช่ ผ่อน้ำไป
ผ่อบรรยากาศไปแล้วต๋อนนี้แหมเรื่องคือ
ใช่ครับ
ปลายทางเฮาต้องไปอ่าน
ตี้ป้าย
ตี้ป้าย
ใช่ครับ
เพราะทุกครั้งอันนี้กึ๊ดเถิงตั๋วเองก็คือ เออ เฮาบ่เกยได้หยุดอ่าน
ครับ
เนาะ เฮาก็ผ่านตลอด
บ่ผ่อด้วยซ้ำนะเจ้า บางคนน่ะ ต๋า
ไปดูครับ ต้องไปดูครับ
ค่ะ ฝากไปแล้ว
นะฮะ มีถึงสามภาษาใช่ไหมครับ
นี่
ครับ
ต้องไปเจอหื้อได้นะ คุณผู้ชมนะ เป๋นมิชชั่นเลยนะ เออ มีตึงเป๋นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็เป๋น
ภาษาปัญจาบี ภาษาอินเดียนะครับ ภาษาอินเดียมีปัญจาบี หรือปัญจาบนะครับ แต่ของภาษานี้ว่าเป๋นภาษาปัญจาบี
เจ้า นะครับ แต่คือข้อความ
ข้อความเดียวกั๋น
เดียวกั๋น แต่สามภาษาเลยเนาะ
ครับ
นี่นะเจ้า คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวอะหยังเปิ้นมาแอ่วด้วยประจ๋ำอยู่แล้วเนาะเจ้าเนาะ ครับ ดอกเตอร์เนาะเจ้า เปิ้นก็ผ่าน เปิ้นถ่ายรูป เปิ้น
ต๋อนนี้ก็มีคนมาถ่ายรูปนะครับ แมลงนะครับ บรรยากาศดีมาก แล้วก็ท่านกงสุลอินเดียนะครับ เปิ้นก็หื้อความเมตต๋านะครับ มาประดับไฟหื้อต๋อนเวลาค่ำคืนของช่วงเวลานั้นนะครับ
เจ้า
เพราะช่วงเวลานั้นก็จะเป๋นวันชาติของอินเดียตวยในวันตี้ 15 นะครับ
อ๋อ
มันก็เลยใช้โอกาสนี้มาทำหื้อสะพานมีความสวยงามมากขึ้นครับ
เจ้า แล้วก็ในก๋านจัดงานในเตื้อนี้เจ้า มีหน่วยงานไหนเข้ามาเกี่ยวข้องในก๋านจัดงานพ่องเจ้า
ครับ ก็มีท่านกงสุลอินเดียนะครับ มาเป๋นเจ้าภาพตวยกั๋นนะครับ ก็มีทางเทศบาลหื้อความสนับสนุนนะครับ แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานเลยนะครับ บ่ว่าจะเป๋นตังวัดเกตนะฮะ ตังวัดซิกข์นะครับ ชุมชนโรงเรียนวัดเกตนะครับ ตังกองบิน 41 ก็หื้อกำลังมาจ้วยเฮา สนับสนุนเฮาตวยนะครับ แล้วก็มีตังวัดเชตวันนะครับ ท่านก็ ผมก็นิมนต์ท่านเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดมาเป๋นประธานทางฝ่ายสงฆ์ตวยนะครับ แล้วก็มีหลายองค์กรตี้มาจ้วยเฮาในวันนั้นนะครับ ในฝั่งโรงทานก็จะมีหลายหน่วยงานนะครับ มีโรงแรมนะครับ ตี้มาจ้วยหื้อของกิ๋นนะครับ
เจ้า
อร่อยอร่อย ลำๆ กับเฮานะครับ
เจ้า คือ ณ ต๋อนนี้ใผอยากร่วมโรงทาน เป๋นโรงทานก็ได้
ครับ
ยังประสานติดต่อได้อยู่
ยังติดต่อได้อยู่นะครับ ติดต่อใน ในเบอร์โทรศัพท์ตี้ขึ้นในโบรชัวร์หื้อตะกี้เนี่ยนะครับ จะมีเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็มี QR code อยู่นะ สแกนดูได้เลยนะครับ ก็จะเห็น QR code ตรงนั้นติดต่อเข้าไปได้นะครับ มีเบอร์โทรศัพท์ตามนั้นนะครับ
เจ้า พอจัดงานในเตื้อนี้แล้ว เดี๋ยวเจื้อก่อเจ้า ทุกคนจะบอกว่าจัดทุกปี๋ได้ไหม
นั่นแหละครับ เขาก็จะมาจัดกั๋นทุกปี๋เนาะครับ
นะเจ้า อาจจะเป๋นก๋านเริ่มต้นในปี๋นี้ว่า ครับ เฮาจะบ่ห่างหายกั๋นไปแหมแล้ว
ใช่ครับ
อาจจะได้มาปะกั๋นทุกๆ วันตี้ 14 อี้หรือเปล่านี่เฮาบ่แน่ใจ๋
นะครับ
แต่ทุกๆ ปี๋ก็อยากจะหื้อมีก๋านจัดงาน จัดกิจกรรมตวย เพราะอย่างตี้บอกเจ้าคุณผู้ชมว่าขัวแขกเนี่ย แต๊ๆ แล้วคืออยู่กู้กับเฮามาเมินละ
ใจ้
ลืมกั๋นไปพ่อง กึ๊ดได้กั๋นพ่อง อะหยังกั๋นพ่อง ห่างหายกั๋นไป
เตียวกั๋นตึงวันเนาะ
เนาะ ครับ บางคนก็เตียวกั๋นไปตึงวัน มันก็เหมือนเป๋นก๋านแสดงความฮักตวยส่วนนึ่ง แล้วก็เชื่อมความสัมพันธ์กั๋นตวย อย่างเตื้อนี้ตี้มีก๋านจัดงานขึ้น ความคาดหวังในใจ๋ของเฮาแต๊ๆ ครับ เฮาคาดหวังก๋านจัดงานนี้จาใดพ่องเจ้า
คือผมว่านอกจากเฮาจะได้มาทำบุญเนาะครับ เพื่อเป๋นสิริมงคลกับเฮาแล้วเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าในวันนั้นเนี่ย เฮาก็น่าจะได้มาเจอกั๋นของชุมชนตี้อยู่บริเวณนั้นนะครับ มาเจอกั๋น มาอู้กั๋น มาเล่าเรื่องเก่าๆ หื้อกั๋นฟังนะครับ เถิงความเป๋นไปเป๋นมาของตังกาดนะครับ
เจ้า
อันเนี้ยผมคิดว่าเป๋นเรื่องสำคัญตี้คนในชุมชนนะฮะ ชุมชนชาวอินเดียนะครับ ชุมชนชาววัดเกต วัดซิกข์ ชุมชนชาวกาดเนาะ ได้มาอู้กั๋น ได้มาเล่ากั๋น บางทีมันมีเรื่องราวของประวัติศาสตร์ของเมืองเนี่ย ตี้เฮาน่าจะได้เจอกั๋น ได้เล่าสู่กั๋นฟังนะครับ ผมอยากเห็นบรรยากาศอย่างนั้นนะครับ เราน่าจะเห็นบรรยากาศ
ต้องตั้งเวทีน้อยๆ ตรงหั้นละ ไปนั่งเสวนา
อู้กั๋น เสวนากับคนเฒ่าคนแก่
นั่งเล่าสู่กั๋นฟัง
ครับ โอ้ ถ้าจะม่วนเนาะครับ
เนาะ ใผมีอะหยังเผื่อเปิ้นมีฮูปน้อยๆ เผื่อเปิ้นเป๋นละอ่อน เปิ้นได้เดินครับ ถ้าจะม่วน
ครับ ใช่ เนาะ ใช่
เออ จะได้จัดกั๋นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ หวังว่าจะมีทุกๆ ปี๋
ทุกๆ ปี๋เห็นภาพงามๆ นี้เกิดขึ้นมาครับ มีความสัมพันธ์ที่ดีของชุมชน ผมว่าอันเนี้ยเป๋นเสน่ห์ที่สำคัญของเมืองเชียงใหม่เฮาเนาะ มีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ระหว่างชุมชนด้วยกันนะครับ
เจ้า
แล้วก็ขัวแขกนี่คือเป๋นสะพานไม้แห่งตี้แรกเลยของเจียงใหม่เลยก่อเจ้า
สะพานไม้ต๋อนแรกเนี่ยเป๋นสะพานตี้ฮ้องว่าขัวชีก เป๋นสะพานแห่งแรกของเจียงใหม่นะครับ ข้ามฟากไปนะครับ จากฝั่งตะวันตกก็คือฝั่งกาดเนาะ ข้ามไปทางฝั่งตะวันออกคือฝั่งวัดเกตนะครับ เจ้า จริงๆ มีหลายวัดอยู่ตรงนั้นนะ มีมัสยิดนะครับ มีคริสตจักรตวยเนาะ เห็นไหมครับ แล้วก็มีวัดเกตนะครับ มีตัวแทน เพราะฉะนั้นชุมชนนะมีความหลากหลายมาก นั้นเสน่ห์ของชุมชนตรงนี้ก็คือการผสมผสานของวัฒนธรรมต่างๆ ของคนเข้าด้วยกัน โดยมีสะพานเนี่ยเป็นตัวเชื่อมนะครับ
เจ้า พอเฮาฮู้ว่าเปิ้นจะมีก๋านจัดงาน เฮาบอกว่ามาประชาสัมพันธ์เต๊อะ เฮายินดีเลย
โอ้ ต้องขอบคุณเจ้านักเลยครับ
เพราะเฮาก็ตื่นเต้น แล้วเฮาก็ฮู้สึกว่า อุ้ย มันมีเรื่องราวอะหยังนักกว่านั้น แต่เฮาต้องยอมฮับว่าอย่างคนรุ่นใหม่อะ
ครับ
จะบ่ค่อยฮู้
แม่น คือเฮาบ่ฮู้ประวัติความเป๋นมาเลยว่าเป๋นจาใด
บ่ค่อยฮู้ว่า พ่องอี้นะเจ้า เปิ้นเริ่มมาจาใด ครับ แล้วจาใดเปิ้นถึงแป๋งเป๋นสะพานนี้ขึ้นมา
ครับ
เตียวอย่างเดียว <laughs> ละอ่อนบ่าเดี่ยวไปถ่ายฮูปอย่างเดียว
ครับ ไปถ่ายฮูปอย่างเดียว
ไปถ่ายฮูปอย่างเดียว ครับ เพราะบ่ได้ฮู้เรื่องราวนะเจ้า แต่ ณ ต๋อนนี้พอเปิ้นมีเรื่องราวมาอู้มาจ๋ากั๋นจาอี้ ก็อยากจะหื้อได้ฮับฮู้รวมกั๋น แล้ววันจันทร์ตี้ 14 สิงหาคมนี้ก็จะมีก๋านจัดงานโตย จาใดก็ไปร่วมกั๋นได้
ครับ
ให้ดร. ฝากเชิญชวนคุณผู้ชมในช่วงท้ายได้เลย
ครับ ก็เชิญชวนนะครับ เชิญชวนคนเจียงใหม่เฮาทุกคนนะครับ บ่ว่าจะอยู่ตี้ไหนนะครับ วันตี้ 14 สิงหา ต๋อนเมื่อเจ๊า 7 โมงนะครับ เฮาไปสร้างประวัติศาสตร์แหมครั้งนึ่งนะครับ ไปทำบุญ ไปตักบาตรบนสะพานนะครับ เสร็จแล้วเฮาก็จะร่วมทำบุญนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลตวยกั๋นนะครับ และหลังจากนั้นเฮาก็จะมาร่วมแบ่งปันโรงทานอาหารตวยกั๋นนะครับ ในวันตี้ 14 นั้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเฮาก็ลงมาถ่ายรูปเดินเตียวข้ามสะพานตวยกั๋นนะครับ และก็น่าจะเป็นเวทีที่ทุกคนนะครับ มาร่วมกัน มาคุยกัน มาพูดปะกันนะครับ เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในกลุ่มชุมชนนะครับ ก็ขอเชิญทุกคนเลยนะครับ
เจ้า จัดขึ้นแล้ว สิ่งตี้เฮาอยากจะหื้อได้มาก็คือมาร่วมกั๋น
ใช่ครับ
ได้มาร่วมกั๋น ได้มาร่วมงานกั๋น เปิ้นบอกว่าก๋านให้นี่คือยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ที่สุด
ยิ่งใหญ่ที่สุดนะเจ้า
ครับ
มารำลึกถึงความฮักอันยิ่งใหญ่เนาะแล้วก็ก๋านให้อันยิ่งใหญ่นี่ไปตวยกั๋นนะเจ้า
ครับ
จะใดคุณผู้ชมไปกั๋นได้ในวันตี้ 14 สิงหาคมนี้ วันนี้ขอบพระคุณจัดนักตี้ได้มาอู้จ๋าบอกเล่าเรื่องราวนะเจ้าตี้เฮาอาจจะบ่ค่อยได้ฮู้
ครับ ยินดีเลยครับ
เจ้า
วันนี้ก็ได้ฮู้แล้ว ครับ ขอบพระคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้า ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้ยั้งกั๋นกำเดียวนะเจ้า ติดต๋ามกั๋นช่วงท้ายรายก๋านของเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือในช่วงหน้าเจ้า
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ